อ๋อ
สวัสดีครับ เข้าสู่รายการ Ghost Today Digitalgateway ร้านช่างสองอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีสัมภาษณ์น้องๆ <laughs> เกี่ยวกับ
แล้วชื่อพี่อะไร
การดับไฟ 3 วันนี้นะครับ ว่าเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้าง คนแรกเลยครับ น้องป๊อปครับ มีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับ กับการต้องทำงานใต้กับแสงเทียนในความมืด
โคตรโรแมนติกเลยครับพี่
นี่ครับหนึ่งคนแรกครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดู อีก 2-3 คนครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศไปด้วยครับ มืดตื้อๆครับ โอ้ชุมนุมเทวดากันอยู่นี่เต็มเลยครับ สนุกดีครับ กึ่งกึ่งตลกด้วย สัมภาษณ์เจ๊ใหญ่เราดีกว่าครับ เจ๊ใหญ่ครับ
อะไรอีกเนี่ย
เจ๊ใหญ่เรามีความรู้สึกยังไงครับ กับการต้องมานั่งทำงานอยู่ในความมืดครับ 3 วันนี้
โรแมนติกสิ้นดี
อะไรนะครับ
โรแมนติกสิ้นดีครับ
อ๋อโรแมนติกขึ้นดีครับ ดูทุกคนมีความสุขมากเลย โอเค เดี๋ยวพวกเราก็คงจะกลับบ้านกันแล้วครับ ถ้าไงเดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณครับ